สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะ ที่บังเอิญไปเจอมา ก็ได้เข้ามาดูบอกแหละ ซื้อหรือเปล่าซื้อไม่ได้ ตอนนี้ก็ตัวละคร โอเค มัน เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ามา อะไรอ่ะ อ้าผมลืมเปิดเน็ต ผมนึกว่ามันไม่ใช้เน็ต แต่มัน ใช้ ไม่เลย เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็มีแค่ เกม เกมอะไรพวกเนี้ยที่มันแบบ ต่อบล็อกอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเกมต่อบล็อกครับ แต่เสียงดังเกินครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นตาที่สองเลยค่ะ โอเคจะมาคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งสิ แค่หลอกเล่นเฉยๆ มาต่อเลย อือตอนนี้ผม easy แล้ว โอเค เรายังไม่ถึงข้างบนเลยนะครับ เฮ้ย โฆษณา ต่อกันตาที่สาม เฮ้ย แม่งเอ้ย โฆษณามันมานิดหน่อยนะครับ เออ ไปทางเพชรอะ อืม กูว่าผมถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ถึง คลิปนี้มันยาวไปหน่อยนะครับ จะไม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย